วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเดินทางด้วยกับรถไฟสายสีแดงชานเมืองนะคะ หลังจากที่ลงเครื่องจากดอนเมืองนะคะ เราก็จะเห็นป้ายค่ะ สถานีรถไฟสายสีแดงนะคะ เราก็จะต้องเดินตามป้ายนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกเราตลอดทาง พอเจอเซเว่นปุ๊บ เลี้ยวซ้ายนะคะ เดินมาเรื่อยๆเลย แต่ว่าจะเดินทาง จากขาออกนะคะ ไปสถานีรถไฟค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่เร่งรีบก็สามารถเดินมาได้ แต่ว่าถ้าใครเร่งรีบแนะนำเป็นแท็กซี่จะดีกว่า เดินไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะเตรียมตังค์หรือว่าเป็นสแกนจุดนี้ก็ได้นะคะ จุดซื้อตั๋วด้านนี้เลยค่ะ ซื้อเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะ ไปลงที่สถานีหลักสี่ค่ะ เราจะไปชานชาลาที่3ค่ะ ขึ้นลิฟต์เลยนะคะ ยืนรอตรงนี้ รถไฟมาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรานั่งน่าจะประมาณ 20 บาทนั่นเอง